บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนนะ
มิคาทาเย
อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโขภควา ปัญจวิ
คีเย
ปัญจวัคคีเย ภิกขูอามันเตสิ
เทวเม
เทวเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเตนะนะเสวิตัพพา โยจายังกาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หิโนคัมโม โปถุชนิโก อนาริโย อนาถสันหิโตยะสันหิโตโยจายัง อัตตกิละ
อัตตกิละ
มะฐานุโยโค ทุโข อนาริโย อนัตถ
สันหิโก
อนัตถสันหิโต
อนัตถสันหิโต
เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ
วัตติ
กัตตมา
ตมา
จะสาภิกขเวมัชฌิมา ปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข
อิทังโข
ปะนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขาชราปิ ทุกขามรณัมปิ ทุกขัง โสกปาริเทวทุกขโทมะนัสสุปายา
สาปิ
นัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโขปิเยหิ วิปโยโค ทุกโขยัมปิฉัง นาลาภาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะ ปัญ
จุ
ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเวทุกขสมุทโย อริยสัจจังยายัง ตัณหาโปโนภาวิกานันทิรา
นันทิรา
คสหคตาตัตตระตัตตระตัตตราภินันทินีเสยยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโร ทุกขานิโรโท อริยสัจจัง โยตัสสาเยวะ ตัณหายะอาเสสวิราคะนิโรโท
นิโรโท
จาโคปฏินิสักโคมุตติ อนารโย อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะ อริโย อัตถังคิโก มัคโค เสยยถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญเยยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโย อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปานิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจัง ปะหาตพันติเม
ภิกขเว
ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปาทิญาณัง อุทาปาทิปัญญา อุทาปาทิวิชชา อุทาปาทิอาโลโก อุทาปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง
อุทปาทิญาณัง
อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทัง ทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกันติ
สัจฉิกตันติ
สัจฉิกตันติ เม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิ อุทปาทิอิทัง ทุกขานิโรธคามันทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติ
ภาเวตพันติ
เม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติ
ภาวิตันติ
เม ภิกขเว ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวันจะ เม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสการังยะถาภูตัง ญาณทัสนัง นาสุวิสุทธัง
นะสุวิสุทธัง
อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเวสเว
สเทวเก
สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสะ
มะนะพามนิยา
สัสสะมานะพรหมนิยาปะชายะ
ปชายะ
สเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโต
จะโข
จะโขเม ภิกขเวอิเมสุ
จตุสุ
จะตูสุอริยจะ
เจสุ
อริยจะอริยสัจเจสุ เอวันติปริวตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสัพพมะเก สัสสมณพรหมนิยาปัจชายาสเทวมนุสายะ
สเทวมนุสายะ
อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนะปะนะเมทัสสนัง อุทาปาทิอกุปา
เววิมุตติ
เมวิมุตติอะยะมันติมา ชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ
อิทามะโวจะ
อิทามะโวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมินจะปะนะเวยาการณสมิง ปัญญามาเนอายสมโต โกทัญญสะ วิระวิระชัง วีตามรังธรรมจักขุง อุทาปาทิยังกินจิ สามุทยธรรมังสัพพันตัง นิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมเม ภุมมาเทวา สัทธามนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปัตตเน
มิคาทาย
มิคทาเยอนุตตรัง
ตรัง
ธรรมจักกังปวัตติตัง อัปปวัตติยัง
อปติวัติยัง
อปติวัตติยังสมะเนนะ วาพามะเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพรหมุนา วาเกนะจิ วาโรกัสมินติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธามนุสาเวสุง ยามานัง
มานัง
เทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปะระ
ปะระ
นิมมะ
ตะ
ปะระนิมมิตะวสาวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปะระนิมมิตะวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปปติวัตติยังสามเณนะ วาพามเนนะ วาเทเวนะ วามาเรนะ วาพามุนาวาเกนะจิ วาโรกัสมินติ อิติหะ
อิติหะ
เตนะขะเนนะ เตนะมุหุเตนะ ยาวะธัมมโลกา สัทโทอภุคัชชิอะยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโอ จะโอราโรโอภาโส โลเกปาตุระโหสิ อาติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวังอะทะโขภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวตาโพโกทัญโย อัญญาสิวตาโพโกทัญโยติ อิติทัง อิติหิทัง อายสมโตโกทัญญัสสะ อายาโกทัญโย
โกทัญโย
อัญญาโกทัญโย เตวะวะ นามังอโหสีติ